สวัสดีเหล่าสาวก Devil may cry ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับครับก็มาต่อกับ mission ที่สิบเก้ากันเลยนะครับผมเอาละเริ่มกันเลยดีกว่าไป โอเคหลังจากที่ผ่านเจ้า Nightmare มาได้นี่บอกเลยว่าแบบเหนื่อยเหนื่อย เป็นแบบบอสที่แบบสุดยอดแห่งความน่ารำคาญ เอ้ยเนาะ ถ้าใครดู part ที่แล้วมาน่าจะเห็นผมเหนื่อยมากนะ สุดๆแล้วนะครับสำหรับบอสตัวนี้ ไอตัวนี้ ขอหน่อย <laughs> โอ้ยต้องลงไปครับต้องลงไป ไปเลยลงไปเลย โอเค อันนี้ก็ทางออกเนาะ โอเคออกไปเลยครับ The user is responding directly to the order of planning. โอเคไปตรงนั้นกันเลยไอ้นี่มันบ้านที่เราเจอกับ แองเจโลครั้งแรก จำได้ว่าตรงนี้มันจะมีของนะ ก็มีของให้ซื้อตรงนี้ด้วยเฮ้ยข้างบนนั่นอะไรอ่ะเห็นนะ โอ้ ไอของนี้ของดีครับแต่มีเฉพาะแค่ภาคแรกนั้นภาคหลังไม่มีแล้ว ลอสคอ ขอดูก่อนว่ามันอัพอะไรได้บ้าง บูออฟพันแปด เยลโล่เยลโล่ออฟ โอ้ยมอเตอร์ ซื้ออันนี้กัน มันของจำเป็นฮะ โอเคไป ไปดูซิว่าไอ้นี่มีอะไร เข้าไปแล้ว โลกกระจก ไปดูซิ อืม ตอนนี้มันไปได้ปะไม่ได้ ตรงนี้ก็เข้ามาแปลว่าตรงลงข้างล่าง ของ ฟิโลโซเฟียสโตน หืม โอ้ monster ตัวใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงมันคิดบูในดราก้อนบอลเลยเนี่ยโอ๊ย อืม ใช่เลยเสียงคิดบู อันนี้ใช่เลยนะครับ ฮะใส่หน้ากาก เพื่ออะไร อ๋อเพื่อให้ตัวเอง ใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นงั้นเหรอ เนี่ยใช่เลยเสียงมันคิดบูจากดราก้อนบอลเลยฮะ เอ้ย อืม ตายเลย โอ้โหเอาเอาจะไหม มาสิ มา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  ฮึบฮึบเฮ้อ เฮ้อ สับเลยเอออุ้ย อืมอืม มาสิ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ตัวนี้มันชื่อกอกอน มาสิ อืม โอเคตายแล้วครับ วู้ ใช่เลยเสียงคิดบูชัดๆ โอเคตรงนี้ก็เปิดแล้ว เออเก็บเลดออฟ เออฮะ โอเคโอเคตรงนี้ได้เลือดเยี่ยมเลย ปึ๊บ ไอ้ตรงนี้จำได้ว่า มันจะมีของอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปได้เอาได้หรือเปล่านะ โอเคช่างมันแล้วกันนะ เอาเนื้อเรื่องดีกว่า โอ้โห มิติโลกขนาน โลกคู่ขนานดิ ชึบมา เนี่ยไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไงเอ่ย เออช่างมันแล้วกันนะ เล่นนอกรอบอยู่แล้ว อ๋อ โอเค ไอ้บ้าเอ้ยไม่น่าตกไปเลย โอเคก็ต้องกลับไป กลับมาแล้วครับ โอเค นี่ก็กลับไป ตรงนู้น ล่วงอยู่ดี <laughs> ถ้าใครผ่านนี่โหเก่งมากแต่ผมไม่เป็นไร ถือว่ามาฟาร์มเอเลออฟพังๆแล้วกันนะ มาสิ อืม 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 ไม่โดนเหรอ อืม อืม ได้ Green Orb ด้วยไป โอเค สุดท้ายก็กลับมาได้อยู่ดีไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะ ก็จะต้องเข้าไปตรงนี้เลยเออ The Third of Evil Resting of the Power of Elixir โอเคเข้าไปเลยครับ ปิ้ว โอเค ก็ต้องมาสำรวจตรงนี้ ใส่เข้าไปนะครับ น่าจะเป็นทางเข้าโลกไปโลกปีศาจ โอเค จบ mission แล้ว จบภายในเจ็ดนาที rank B ช่าง ช่างมัน เอาเนื้อเรื่องพอนะจ๊ะ save ก่อนดีกว่า mission ที่ยี่สิบ Showdown with Nightmare ฮะ Nightmare อีกแล้วเหรอ โอ้ย ปวดกระบาล เอ้ย ต้องเจอกับ Nightmare อีกรอบสินะ เอ่อ มา ลองเปลี่ยนเป็น Ebony Ivory ดู โอเค เข้ามาตรงนี้ หืม อะไรเนี่ย โคตรขยะแขยง เฮ้ย ไอตัวบ้านี่ เดี๋ยวก่อน ต้องใช้ มันเป็นน้ำแข็งฮะ เราต้องใช้ไฟในการจัดการมัน มา ปึ๊บ ไอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหเลยได้คลิก อืม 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 มาสิเจ้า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 ฮอตเจ้ามาลอยมายิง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  ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้โหมาสิฮ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮ่าอัปเปอร์คัตไม่โดน อืม ไอ้ไอ้ไอ้เฮ้อ ยังไม่ตายอีกเออ วู้ฮู้ ทางไหนต่อเนี่ย อ๋ออันนี้เป็น ของไว้อัพ อ้าวฉาก cutscene โอ้โห อะไรเลยเนี่ย อืม Dante อ้าวทริส Dante ช่วยฉันด้วยทริส หืม อะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลานมันคุ้นๆจัง อย่าบอกนะ ฮะ โอ้โห ฉันเกลียดแกที่สุดเลย เบื่อมึงแล้วเนี่ยนายแม่ทริสถอยไป ไอตัวนี้ ผม ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันละ ฉันต้องเจอแกอีกแล้วใช่ไหม ผมนี่ปวดกระบาลชิบเป่งเลย ไอ้เวร มา เป็นสุดยอดอ๋อ ไม่ทันได้พูดอะไรเลยไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร หรือว่ามาฟาร์มเลดอัพ มาสิ มาสิ มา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 ยื้อทิกเกอร์ยิงมาเลย มาสิ ไอตัวหัวหน้ามายัง น่ายังไม่มา เออเอ้ยเอ้ยไอตัวหัวหน้ามาแล้ว อืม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  อะไรโอ้โหเอ็งเจโร่เลยเหรอ ปึ๊บอ่า ซับ ทิม ทำไมทำไมมันสลับกันวะ มันต้อง อ๋อ ปึ๊บ มันต้อง เออซับ อู้อู้ ซับเลยซับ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 อืมต้องอย่างเงี้ยดีสุด ปึ๊บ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  อู้อู้ ไม่ไหวโอ้ยโอ้ย <laughs> มาเอามาต่อชั่วคราวครับ ไม่ไหวแล้ว มาซึบซึบเอาปั๊บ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 เอ้ย เฮ้ย โอเค กลับไปตรงไหนเนี่ย โอเคเปิดละ มาเลยแก ไป มาเซมาเซมาเซ เปิดออกมา เปิดออกมาสิฟ้าเออโอ๊ยไอ้บ้าเฮ้ยโดนอะไรเนี่ยเอ้ยเจ้า เอ้ย ซับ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 อ่าซับติงเกอร์ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมกล้องจ๋ามุมกล้องจ๋าอย่าทำร้ายพี่ โอ้ มาสิมาสิอ้าวไม่โดนไม่โดนก็ซับซับซับ ซับซับทิม ทิมทิมเออทิมทิมทิม วู้ มาสิมาอีกรอบหนึ่งโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  บ้าเอ้ย มันไม่ยอมเปิด โอเคมันเปิดแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้าทริสทำไมทำอย่างเงี้ยเจ้าโง่เธอจัดการง่ายจริงๆท
You fool! You're so easy.
Trish,
ริส
you?
ทำไมเธอ มนุษย์ทำไมมันช่างหวานใจอย่างนี้
Humans. What sweets.
นายควรรู้ดีกว่าที่
You should know better than to trust a stranger.
ไว้วางใจ คนแปลกหน้านะการ ปรากฏตัวของแก
Your presence has become a hindrance to my master's bloody scheme.
กลายเป็นอุปสรรคต่อแผนการนองเลือดของนายของฉัน
Now die!
ตอนนี้ตายซะ โอ้ยทริสใหญ่สอพิษมึงอาจมาหลอกฉันได้ เฮ้ยโอ้ย อือหือโอ้โหไอ้นี่ก็ยิงจังเลยโอ้ เฮ้ย มา ซับซับซับเออโอ้โหนี่ก็ยิงใส่ฟ้าจังเลยเฮ้ย มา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  เฮ้ยอีกนิดเดียวครับทุกคนจะตายแล้วเอาเลย ซับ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  อ่ะซับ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  ซับอ่ะนี่ซับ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 เฮ้ยซับซับ เฮ้ยนิดเดียว มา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 เปิดปิดออนลบ อือหือปิดเอ้ย ลบเอ้ยโอ้ย มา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  โอ้ยอะไรเนี่ยมาโอ้เทคอีกนิดเดียว เอ้ยเอ้าไม่ตายเหรอ โอ้โหใครจะเล่นโอ้ มาสิ แกโกงได้ฉันก็โกงได้หรอกวะ เอ้ย The Nightmare is over โอ้ยก่อนจะผ่านไอ้บ้า โคตรเกลียดมันเลยอะ เออมันจะระเบิดมันจะระเบิด โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเอ่ยฮะ หึ เอาเฮ้ยหินหินหิน คริสระวัง ฮะ โอ้โห
Dante!
Dante
Dante, why did you save my life?
Dante ทำไมถึงช่วยชีวิตฉันล่ะ เพราะว่าเธอเหมือนกับแม่ฉัน
Because you look like my mother.
ฮะ
Now get out of my sight.
ตอนนี้ ไป จากหน้าฉันถ้าครั้งหน้าได้เจอกันอีกอาจจะไม่เป็นแบบนี้
The next time we meet, it won't be like this.
Dante ออกไปจากหน้าฉันซะอย่าปีศาจ เธอเหมือนแม่ฉันก็จริงแต่ก็ไม่ใกล้เคียงเลย ทั้งวิญญาณมีแค่ใบหน้าแต่ไม่มีรอยไฟเหมือนเธอ อาจจะสงสัยนะครับว่าลายไฟที่ Dante พูดถึงคืออะไรนะครับก็คือมุนดัสไปเผาบ้านของ Dante แล้วก็ Vergil นะครับจนให้แม่เขาสิ้นใจตายนั่นเองนะครับผม อ้าวมุนดัสมา
เจ้านำความพ่ายแพ้มาให้ข้านะทริส เจ้าคงจะรู้กฎดีนะ
เออ ผ่านสักทีหมดเวรหมดกรรมไปกับไอ้เจ้าไนท์แมร์ครับโอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับ part หน้าเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมอ่า ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ